หัวไหล่ซ้ายซ้ายไปกับหัวไหล่ขวาเป็นตัว X เนาะ ยืดขึ้นครับ แล้วก็ลงมาไปซ้าย
คนไข้กำลังฟินอยู่
อ่าลงมาไปขวา ยืดขึ้น ไปซ้าย
มันทำให้ฟินเลย
ไปขวา โอเคสมมติว่าสามรอบแล้ว อันนี้อาจารย์ยังไม่ได้ดึงคอเนาะ ยังไม่ได้ดึงใช่ไหม โอเค อันนี้เราเช็คกำลังแขนชูแขนข้างนี้ขึ้นเช็คขวาก่อนเนาะออกแรงสู้ ออกแรงสู้ โอเคมือวางไว้หน้าท้องครับ สบายสบาย อ่ามังกรคาบแก้วไปที่หัวแล้วบัฟท้ายทอยบริเวณนี้ มือซ้าย นะครับ อ่า เขาไม่เก่งนะครับเราก็ยืดไปให้สุดอ่ายืดไปสุดเขาไม่เก่งปุ๊บเราก็ อืม เสร็จแล้วเช็คกำลังแขนออกแรงสู้ โอเค ทางซ้ายออกแรงสู้ โอเคมือวางไว้หน้าท้องครับ มาข้างนี้เลย ซ้ายมือเรา อ่าข้างซ้ายนะครับมังกรข้าไปที่ท้ายทอยเห็นไหมครับมือขวาก็มาล็อกไว้ที่ปลายคาง อ่าดูเขาไม่เกร็งยืดให้สุดนะครับยืดให้สุดเขาไม่เกร็งปุ๊บเราก็ ออกแรงนิดเดียวครับแล้วก็เช็คกำลังแขนออกแรงสู้ ออกแรงสู้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นท่าโปรดในวัยนะครับท่านี้เขาเรียกว่าท่ากอดนะครับ ในวัยที่ชอบมากเลย อ่ากอดนะครับ กอด ก็มือจับขึ้นมาครับ อ่าเราก็หานะครับ พอเราเจอปุ๊บเราก็พับมือลงไป อ่า แล้วก็เอามือซ้ายนะครับมือซ้าย ปิดหัวไหล่เอ้ยปิดข้อศอกเขา แล้วก็ยัดไปที่ใต้จักแร้เราให้คนไข้อ้าปากด้วยนะ อืม อืม อืมหมดแล้ว โอเค อ่ะ ใครไม่ได้ให้พี่เลี้ยงเข้าไปดูเนาะ ต่อไปเช็คกำลังขานะครับยกขาข้างซ้ายขึ้น แล้วเราจะเช็คกดไปบริเวณเหนือหัวเข่าเขานะครับเหนือหัวเข่าออกแรงสู้ เช็คขวากดเหนือหัวเข่าออกแรงสู้ โอเคเดี๋ยวมาทำตะแคงข้างฝั่งหมอ
ถ้ามันลั่นมันลั่นแล้ว
เห็นไหมครับ
เมื่อกี้ทำไปแล้ว
ขาล่างเหยียดตรงขาบนงอ
แต่ถ้าคนกระดูก
แล้วก็เราก็เอาเข่าของเราเนี่ย ดันขึ้นไปครับเพื่อให้เขาเปิดสะโพก ด้านหลังได้ยืดมากขึ้นเนาะ แล้วก็เอามือเขามาจับกันไว้ แล้วก็จับ ยืดเขาเพื่อให้มันบิดมากขึ้นเนาะให้เขาเผื่อบางทีเขานอนทับหัวไหล่อยู่อะไรเงี้ย อ่า เสร็จแล้วก็มือสอดเข้าไป ประคองไว้ เราจะใช้ท้องแขนตรงนี้เนาะ ไม่ใช้ศอกนะครับใช้บริเวณตรงนี้ แล้วก็ลากลงมาอย่างนี้เห็นไหมครับลากลงมา มือนี้ก็ล็อกไว้เวลาลากลงมาเขาไม่เกร็งตัวก็ อืมปิดไป โอเค ยกขาขึ้นออกแรงสู้ ออกแรงสู้
โนนเยอะๆเลยนี่
อ่าข้างหนึ่ง เสร็จแล้วแม่ไวจริง ปล่อยตัวตามสบาย เขาไม่เกร็งเราโยกโยกเล่นดูก่อนก็ได้ อืม ยกขาขึ้นออกแรงสู้ โอเค อันนี้ก็ทำเข่าเลยเนาะ อ่าต่อไปนะครับทำเข่าเนาะ
ไม่เป็นไร ไม่ใช่
ใครไม่ได้ให้พี่เลี้ยงเข้าไปช่วยนะครับ ดันข้างไม่เหมือนข้างไม่ได้ ดัน
เออได้
เรามันใช้เยอะเออเอว ช่วงเอวแข็งไม่หมด เราต้องเป็นเอวนิ่มๆโยกนิ่มๆหน่อย อ่ะเรียบร้อยแล้วอาจารย์ อ่ะต่อไปครับ เรามาเช็คเข่าเนาะ เข่า เข่าคู่ขึ้นมากดลงไป ดูความสูงต่ำนะครับออกแรงเท่ากัน